อืมแข่ง ไปกันแน่นะครับ ด่านแรก ทรัพ ก็มาดิครับ ว่าไงว่าไงโอ้สถานที่ มีป่ามี หมู่บ้านบ้านคน มาดิครับ นี่เล่นเครื่อง ไม่ยกล้อนะ ก็มาดิครับโอ้โห คิดว่าแน่เหรอครับนี่โค้งหักศอก โอ้โหได้ของอะไรครับ นี่ อย่างมาต่อยเนี่ย มาเลยครับที่หนึ่งอะครับนี่ นี่กระดอมินิก ได้ของอะไร ปึ๊บน้ำมันปึ๊บ เรียบร้อย ก็มาเลยครับ ก็มาดิครับ เดี๋ยวมันยิงใส่ต้องรีบไปแล้ว มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับจะชนะแล้วยิงเล่นเลย ก็มาดิครับ โอ้โหเสียงรถมอมันมากแต่เราที่หนึ่ง ปั๊บ ว่าไงว่าไง ปั๊บปั๊บสามดาว ปั๊บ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  ไป ลุยด่านที่สองต่อ ฟืบฟืบ นี่เป็น ทะเลภูเขา นี่ แข่งกันหลายคันแข่งกันหกคัน อีกเช่นเคย มาก็มาดิครับกลัวที่ไหนแล้ว แม่ กลัวที่ไหนนี่โอ้โหชนปูยักษ์ปูจ๋ามาหาเธอ เอ้ยชนนก ได้ของอะไรจ๊ะ นี่เลย เฮ้ยมันมาแล้วมันจะปล่อยของใส่ต้องรีบหนีแล้วไปได้ของ ว้าฟ้าป๊าบ ไม่กลัวแล้วได้ก่อแล้ว มาก็ใส่ก็ ได้ของอะไรจ๊ะ โอ้โหไม่ได้ยิงปูนะทีหนึ่ง ไม่มีใครยิงยิงปู ยิงเล่นครับเอาของใหม่ ฟึบฟึบฟึบใส่น้ำมัน หล่อลื่นจะได้วิ่งดีๆหน่อย เสร็จแล้วเข้าเส้นชัยไป ที่หนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะ ยาฮูยาฮูสามดาว ยาฮู เพิ่มเสียงเพื่ออรรถรส ในการรับชม Let's go ไปที่ด่านสาม ฟับฟับฟับ นี่คือพื้นที่เหมือนเดิมนะ ในป่าเขา หมู่บ้านแต่ไม่ใช่แข่งกันเดียวครับแข่งจับเวลา ต้องทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับ ไปแล้วครับแหม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหมันแรงจังวะ มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โหมาดิครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงแรงสัสๆ โอ้โห โอ้โหแรงจังวะ แรงจังวะ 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 โอ้โหแรงอ่ะ มันแรงอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหลงทางกันเลยทีเดียวโอ้โห โอ้โหแพ้อีกเช่นเคย โอ้โหทำเวลาไม่ดีเลยตอน อยู่ที่สาม โอ้โหดาวเดียว เจ็ดเค ไม่แก้มือดีกว่าเข้ามาแก้มือ ไปด่านซี ชัวบชัวบ ด่านซีนี่ก็รู้ราเลยทีเดียว นี่ออกเป็นในเมือง มีชายทะเลมีเรือ นี่มันว่าอยู่ในเมือง แข่งรถยามค่ำคืน คืนนี้ดาวเต็มฟ้านี่ มาดิครับ ใครจะแน่เอาใครนะครับจ้า มาสิจ้า นี่ทางลัด ได้ของแล้ว ใส่น้ำมัน โอ้โหเสียงปล่อยของ เราต้องรีบไปนะครับ แม้นจะโดนของ นี่เพิ่มความเร็วด้วยการจุดไฟรถ ฟ้าได้ของอะไรจ้า ได้น้ำมันหล่อลื่น ใครมาติดจะได้ลื่นๆ จะได้ครับขับ รถอย่างลื่นไหล มาดิครับ มาดิครับตามคันก็มาดิครับ นี่ skill อย่างกับดอมินิก มาดิจ้า ได้ก่อออกก่อนเลยครับ กันมันยิงใส่ โอ้มีพูด้วยฉลองปีใหม่หรือเปล่า แหม โอ้ชนรถซ้ำต่ำแหม โอ้โหความเร็วตกเลยครับ จัดเคโอ้โห ที่หนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะ มาฮัน สามดาว ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ไปที่ด่านห้า ไม่ไหวไม่ไหวแก้มือใหม่ เอาครับเราก็อยู่ในด่านที่ห้า นี่มีน้ำตก มีไดโนเสาร์ด้วยโอ้โหกินหญ้ากำลังอร่อยเลย มาว่านสู้ที่สามสองหนึ่งไป go วาบ ฟุบฟุบฟุบนี่ เอาของหน่อยสิ ได้อะไร ยิง นี่ เข้ามาสิจ้า โอ้โห แรงเหลือเกิน แต่ละคันเนี่ยโอ้โห มา มาสิจ้า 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 ไหนไปไหนแล้ว ต้องเร่งความเร็วตามนะ จะไปยิงตูดมัน ยิงไป เบอร์บา โอ้โห ได้ล้อ แหมล้ออย่างดี โอ้โหซิ่ง ไปแล้วจ้า ไม่มีใครยิงแล้ว จะเข้าเส้นชัย ยิงเท่ๆนี่โอ้โหโอ้โหที่หนึ่ง สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ